อ่ะทุกคนก็จะงงกันนะคะเมื่อกี้มันอาจจะตัดถ้าเป็น Facebook มันก็จะตัดไปแล้วล่ะพี่ก็จะตอบใหม่ว่าเราซื้อกัน5ระดับชั้น5คนเนี่ยนะคะที่ต่อกันคนที่1ไปชวนคนที่2คนที่ชวนคนที่3คนที่2ไปชวนคนที่3แล้วคนที่3ไปชวนคนที่4คนที่4ไปชวนคนที่5ส่วนทางเนี้ยซื้อกินซื้อใช้เองซื้อขายของเองได้ 5% คนที่1ไปซื้อกินซื้อใช้ขายของคนนี้ก็ได้ 3% แต่คนนี้ก็ได้5เหมือนต่อเราเหมือนคนแรกของเรานะคะแล้วพอคนนี้ไปชวนอีกคนนึง แล้วคนนี้มาซื้อกินซื้อใช้ได้ 5% คนนี้ ก็ได้ 3% คนนี้ได้3คนนี้ได้3ต่างหากนะคะ คนนี้ก็จะเป็นไงคะจาก 5% แรกที่เราซื้อกินซื้อใช้ของเราเองแล้วขายเองแล้วเราได้5แล้วบวกไปอีก 3% ก็ จากคนนี้ก็ได้เป็น8พอ8แล้วคนนี้ไปซื้อกินซื้อใช้ 3% ก็มาที่นี่8 9 10 11คนนี้ได้ 11% แล้ว ไป 11% แล้วนะคะอันนี้นับถึงคนต้นแรกก่อนนะ 11% แล้วพอคนนี้ก็ไปชวนเพื่อนมาสมัครเป็นแชร์ลิงเป็นเลยซื้อกินซื้อใช้ขายของอย่างเงี้ยค่ะ คนนี้ก็ได้ 5% แล้วก็มาได้3ได้3ได้3คนนี้มา ตัวเราเนี่ยเราก็ได้เป็น เมื่อกี้เท่าไหร่3ได้5ได้3เป็น8 8เป็น11อ้าวอันนี้ก็ เป็น14เพราะได้มาอีก3นะคะได้อีก4เป็น1414เสร็จคนนี้ก็ไปชวนคนนี้มาอีก ไปชวนคนนี้มาคนนี้ซื้อกินซื้อใช้ก็ได้ 5% ทางนี้ก็ได้ 3 3% 3% 3% แล้วก็ 3% อันนี้เป็นเท่าไหร่คะเมื่อกี้14ไปแล้วเนาะมาบวกอีก3ก็เป็น 17% 17% 17% แล้วนะ แล้วคนนี้ ไปชวนมาอีกคนหนึ่ง ไปชวนคนนี้มา คนนี้ซื้อกินซื้อใช้ก็ได้ 5% นะคะได้ส่วนลด 5% ได้ตอบแทนผลตอบแทน 5% แล้วพอคนนี้ ได้เท่าไหร่คะคนนี้ได้3คนนี้ได้3คนนี้ได้3คนนี้ก็ได้3แต่เป็นไงคะคนนี้ได้ไหม ไม่ได้แล้ว คนนี้ไม่ได้แล้วค่ะเพราะได้ 17% ไปแล้ว และ กลุ่มหนึ่งจะมีได้แค่5คนแค่นี้ แล้วคนเนี้ย ก็จะมาเป็นคนที่ ไหนคะ1 1 2 3 4 5ของคนนี้เท่านั้น ใช่ไหมคะ แล้วคนนี้ไปสมัครอีกคนหนึ่งเนี้ยก็ได้มาดันดันดันจนครบ5คนเนี่ย พอไปถึงคนที่6ไอคนนี้มันก็ไม่ได้อีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นระบบแบบนี้ มันเลยไม่เกิดการที่ว่า จะไปคนข้างล่างจะดันข้างบนขึ้นมาตลอดแบบนี้ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ แล้วถามว่าเข้ามา ไม่ต้องเสียเงินจริงๆเหรอสมัครเข้ามาฟรีจริงเหรอเพราะว่าทุกแพลตฟอร์มส่วนใหญ่ณเวลานี้ ก็สมัครฟรีเหมือนกันนะคะ สมัครฟรีเหมือนกัน พอสมัครฟรีเข้ามาเหมือนกันแต่พอเข้าไปแล้ว บางคนก็ให้ลองซื้อของไปกินไปใช้ถ้ามันเป็นสินค้าอย่างเดียวนะคะที่เขาผูกขาดกันมาที่บอกว่าระบบ MLM อันอื่นนะคะ มันก็จะเป็นแบบนั้นคือซื้อของไปลองกินลองใช้เพราะเราจะขายสินค้าสักอย่างหนึ่งอะ ถ้าในพวกเป็นที่เป็น เสริมความงามหรือกลุ่มที่ว่าเป็น ดูแลสุขภาพต่างๆเราก็ต้องทดลองเองก่อนถูกไหมส่วนใหญ่แล้วอะถ้าเป็นพี่เต้ยก็ลองเองก่อนนะ ถึงจะขายได้ถึงจะไอ้นี้ได้ค่ะแต่แพลตฟอร์มของเราอะมันเป็นปัจจัยสี่อะ มันเราก็รู้อยู่แล้วอะคือตลาดอะมันก็จะมีอยู่แล้วอะเหมือนเราไปเดินตลาดเนี่ย มันก็จะมีข้าวมีน้ำปลามี กะปิต่างๆนะคะ พวกเนี้ยมันเป็นเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีประโยชน์อะไรเรากินเราใช้อยู่แล้วว่า มันก็ไม่จำเป็นต้องซื้อมาสต็อกก็ได้เพียงแต่ว่าสินหลังบ้านเราในครัวเราอะไรหมดอ่ะ เราก็ซื้ออย่างเงี้ยเดือนนี้เอ้าเดือนนี้ไม่ได้ซื้อไม่ต้องซื้อก็ได้ คุณก็ไม่ต้องรักษายอดอะไรอ่ะคุณก็คือได้แค่นั้นอ่ะยังไงมันก็ได้แค่นั้นแหละ ได้แค่5 ชั้นแค่นั้น มันไม่ต้องไปรักษายอดเราอุ้ยพอ เหมือนกับว่าถ้าไม่รักษายอดไว้คุณจะตกลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า มันไม่ได้เป็นการต้องรักษายอด เหมือนพี่รุ่นพี่กับรุ่นน้องอ่ะ พูดง่ายๆก็คือเราบอกเขาให้มันทำมาหากินกับเราอย่างเงี้ย อันนั้นก็เหมือนเป็นแบบโอ้ยรุ่นพี่ช่วยรุ่นน้องมาก็ให้เปอร์เซ็นต์เข้าไปหน่อยแค่นี้ค่ะก็ ง่ายๆก็แบบนั้นนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาเรียนรู้ได้มาเปิดกว้างกับโลกออนไลน์อย่างเงี้ย นะคะ บางคนก็จะบอกโอ้โหแก่แล้วไม่กล้าไปเรียนไม่ไปไม่อะไรหรอกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า อนาคตข้างหน้าแล้วค่ะเรามองกันไหมอะ ใช่ไหม เราเรียนได้เพราะว่าสอนได้ คือเขาเข้าใจอะค่ะระบบเขาเข้าใจว่าอายุเยอะๆกันแล้วอะอย่างพี่ตุ้ยเนี่ยเข้ามาใหม่ๆนี่บอกเลยว่า ปุ่มโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ได้เลยจริงๆจะทำอะไรทีก็โอ้โหต้องรบกวนลูกหลานเงี้ยต้องรบกวนคนอื่น ถ้าลูกหลานบางคนดูแลดีก็ ใส่ใจดีหน่อยก็โอเคทำให้อะไรเงี้ย แต่บางทีเราก็เนาะเขาก็รำคาญอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันด้วยเรื่องมันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะของครอบครัวเนาะเขารำคาญขึ้นมาเราก็ไม่อยากจะไปรบกวนไม่อยากจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาใน eat24mall แล้วเนี่ย มีอาจารย์ที่แบบใจเย็นค่อยๆบอกค่อยๆสอนมีเพื่อนฝูงที่ในวัยเดียวกัน ที่ไม่รู้ระบบอะไรเลยเหมือนกันเงี้ยค่ะ มาอยู่ด้วยกันอะแต่อาจารย์ที่สอนก็คือใจเย็นบอกจนรู้ว่าอย่างนี้นะคุณต้องทำอย่างนี้นะคุณต้องกดตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางคนที่เขามีโทรศัพท์ สองเครื่องมันก็ยังสะดวกหน่อยอันโน้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้ไหมคะว่าพี่ตุ้ยไม่มีโทรศัพท์มีเครื่องเดียว ตอนมาเรียนใหม่ๆตอนเข้ามาใหม่ๆเราเข้ามาเพราะเราอยากรู้นั่นแหละแล้วพอเราเข้ามานะคะ พี่ตุ้ยต้องใช้วิธีแคปหน้าจอ พอเขาสอนตรงนี้จุ๊บก็แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ ตอนแรกเลยแคปหน้าจอก็ไม่เป็น อันนี้ให้ลูกสอนว่าแคปหน้าจอมันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือ เนาะ ก็ไม่ได้ คือมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะเพราะทุกคนบางคนก็ไม่เป็นจริงๆอะเราก็ไม่เป็นอะ โทรศัพท์บนระบบใหม่ๆอะ พอก็คือไม่กล้าที่จะกดอะไรอะเพราะว่ากลัวมันจะหายไปกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเป็นแบบนี้หมดอะนะคะ พอเราแคปหน้าจอเป็นปุ๊บพอเข้าห้องเรียน เขาสอนอะไรปุ๊บเราก็แคปหน้าจอแคปหน้าจอแล้วเอามานั่งไล่ไปทีละตัวแล้วก็มาจดลงสมุดแล้วก็มานั่งไล่ทีละตัวค่ะอันนี้พอถึงตรงนี้เขาให้กดตรงนี้ตรงนี้เขาให้กดตรงนี้เนี่ยค่ะพี่ตุ้ยทำแบบนั้นเลยนะ จนกระทั่งผ่านไปได้จนทั้งมั่งสมัครได้ เข้าห้องเรียนทุกวันเพราะว่าเราด้วยความที่อุปกรณ์เราไม่ครบเหมือนของคนอื่นนะคะเราก็เข้าไปฟังทุกวันจนโอเคเราก็ทำได้แหละ ทีนี้มาสอนก็เลือกกล้าอีกใช่ไหม กล้าไม่กล้าพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีการ เราที่เรา เข้ามาออนไลน์อ่ะมันก็ต้องมีการเหมือนไลฟ์สดไลฟ์อะไรเงี้ยนะคะ ไม่กล้า ถูกไหมไม่มีใครกล้า ตัวพี่ตุ้ยก็ไม่กล้า คือมันเขินไม่อ่ะพอมานั่งหน้ากล้องเปิดกล้องปุ๊บโอ้โหใจ เต้นละ ไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นั่นแหละเขาก็มีห้องสอนอีกสอนกันอีก ต้องเหมือน มีแนว แบบต้องกล้านะต้องก้าวข้ามให้ได้ แล้วมีบททดสอบก็คือลองกล้าพูดกล้าคุยกล้าอะไรกันก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ ฮาๆน่ะสอนกันแบบ แต่ทุกคนน่ะมันมีจิตเดียวกันน่ะนะคะคือ รอกันได้อ่ะ แล้วเหมือนเราไวๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่คนที่เขาเก่งก็ไม่ต้องมาเรียนนานน่ะนะคะแต่ถ้าคนที่ยังไม่เก่งหรือไม่กล้าอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอีกเยอะนะคะ ห้องเรียน Eat Inter เปิดกว้างสำหรับทุกคนน่ะนะคะ เข้ามาเรียนรู้พูดคุยกันได้เราจะได้ อะไรอีกเยอะขึ้นมาค่ะ ติดต่อพี่ตุ้ยมานะคะใต้โปรไฟล์พี่ตุ้ยค่ะ